สื่อดังรายงานเอ็มบัปเป้หลอกปารีสว่าจะเซ็นสัญญาใหม่สุดท้ายย้ายซบราชัน คีลิยัน เอ็มบัปเป้ ดาวรุ่งปารีสแซงต์แชร์กแมงตกเป็นข่าวใหญ่โตอีกครั้งเมื่อสื่อฝรั่งเศสอย่างฟุตเมกาโตรายงานว่าเขายอมรับคำเสนอสัญญาฉบับใหม่จากเปแอสเชเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสาม แต่ทว่าภายหลังกลับเปลี่ยนใจและเตรียมย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้า เบื้องหลังเหตุการณ์พลิกผัน สัญญาที่เกือบเกิดขึ้น แหล่งข่าวระบุว่าเอ็มบัปเป้ตกลงที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเปแอสเชเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม สัญญาดังกล่าวช่วยให้พ้นโทษแบนภายในทีมและกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง การเปลี่ยนใจอย่างกระทันหันเพียงแค่สามเดือนต่อมา เอ็มบัปเป้กลับเปลี่ยนใจแจ้งสโมสรว่าไม่ต้องการสัญญา สร้างความงุนงงและผิดหวังให้กับเปแอสเชเป็นอย่างมาก แรงดึงดูดจากราชันชุดขาว สื่อคาดการณ์ว่าการเปลี่ยนใจของเอ็มบัปเป้อาจเกี่ยวข้องกับความฝันที่ใฝ่ฝันอยากย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดสโมสรที่เขาชื่นชอบมาตลอด ปัญหาความสัมพันธ์ภายในทีมมีกระแสข่าวว่าเอ็มบัปเป้ไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับหลุยส์เอริเก้ผู้จัดการทีมเปแอสเชสถานการณ์นี้อาจเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ผลักดันให้เขาตัดสินใจย้ายออกจากทีม ผลลัพธ์ที่ตามมาเปแอสเชสูญเสียตัวหลักการสูญเสียเอ็มบัปเป้ถือเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับเปแอสเชเขาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลก เรอัลมาดริดคว้าชัยเรอัลมาดริดดูเหมือนจะเป็นผู้ชนะในดีลนี้ พวกเขากำลังคว้าตัวดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์และอนาคตสดใส อนาคตที่ยังไม่แน่นอน ยังมีคำถามมากมายเกี่ยวกับอนาคตของเอ็มบัปเป้ เขาจะสามารถโชว์ฟอร์มเก่งกาจได้เหมือนตอนอยู่กับเปแอสเชหรือไม่ เขาจะสามารถปรับตัวเข้ากับสไตล์การเล่นของเรอัลมาดริดได้หรือไม่ บทสรุป การตัดสินใจของเอ็มบัปเป้สร้างความประหลาดใจและความผิดหวังให้หลายฝ่าย ยังมีคำถามมากมายเกี่ยวกับอนาคตของเขา แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ชัดคือวงการฟุตบอลกำลังจับตาดูเขากับการเริ่มต้นบทใหม่กับเรอัลมาดริดอย่างใกล้ชิด